เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ส่งเข้ามาจากคุณปลื้ม เรื่องมีอยู่ว่า ผมได้ไปเที่ยวที่ประเทศมาเลเซียกับทางโรงเรียนไปกันประมาณหนึ่งร้อยกว่าคนทางโรงเรียนได้ติดต่อ จองโรงแรมที่พักแห่งหนึ่งไว้ ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อ วันแรกที่ไปถึงประมาณสายๆก็ไปเที่ยวทำกิจกรรมต่างๆ จนได้กลับที่พัก ก็เป็นตอนกลางคืนแล้ว พอไปถึงที่โรงแรม ข้างนอกตัวโรงแรม ดูสวยและหรูหรามาก แต่พอเข้าไปภายใน มันกลับดูผิดกับภายนอกมาก เพราะมันดูเก่ามาก ลิฟต์ก็เก่า โทรมไปหมด โรงแรมนี้มี ยี่สิบ ชั้น แต่ผมกับเพื่อนๆ ก็แปลกใจที่โรงแรมก็ออกจะใหญ่โต แต่กลับไม่ค่อยจะมีคน มีแต่พนักงานโรงแรมอยู่เพียงไม่กี่คน ทางโรงแรมก็จัดห้องให้นักเรียนที่มาหนึ่งร้อยกว่าคน พักกระจายกันทุกๆ ชั้นของโรงแรม ซึ่งผมได้พักอยู่ชั้นที่ สิบสี่ ครับ พอตอนที่กำลังขึ้นลิฟต์อยู่นั้น พอถึงที่ชั้น เจ็ด ลิฟต์มันก็เปิด ค้างอยู่อย่างนั้นเฉยๆ ประมาณสองนาที แล้วลิฟต์มันก็ขึ้นไปต่อปกติ จนถึงชั้น สิบสี่ พอออกมาจากลิฟต์ ก็เดินตรงไปที่ห้อง ชั้นนี้จะพักกัน แปด คนครับ นอนกันห้องละสี่คนพอเปิดประตูเข้าไป จะเป็นห้องนั่งเล่น ซึ่งดูโอเค แต่ก็เก่าๆหน่อย ในห้องนั่งเล่น จะมีชุดรับแขกทีวี และมีเคาน์เตอร์บาร์วางของพวกแก้วน้ำอยู่ ถัดไปจะเป็นห้องนอน ซึ่งห้องนั่งเล่นกับห้องนอน จะกั้นด้วยผ้าม่านสีแดงเลือดหมู แล้วห้องนอนก็จะมีเตียงคู่อยู่สองเตียงกับตู้เสื้อผ้า พอพวกผมเข้าไป เก็บข้าวของอาบน้ำอะไรกันเสร็จ ก็มานั่งเล่นกันที่ห้องนั่งเล่น ดูทีวี ในห้องนั่งเล่น จะมีประตูเลื่อนออกไปที่ระเบียงอยู่ ตอนนั้นสายตาผมเหลือบมองออกไปที่ระเบียง สังเกตเห็นเงาอะไรดำๆลอยผ่านหน้าระเบียงไป เลยถามพวกเพื่อนว่าเห็นอะไรไหม ทุกคนไม่ได้สนใจมองไปที่ระเบียง เลยไม่มีใครเห็นอะไร และพอผมมองไปอีกที ผมเห็นผู้ชายคนหนึ่ง ยืนหันหลังสูบบุหรี่อยู่ที่ระเบียง ดูมีอายุมาก ผมตกใจ รีบวิ่งเข้าไปในห้องนอน เพื่อนๆเห็นผมวิ่ง จึงวิ่งตามเข้ามากันหมด ผมก็เล่าสิ่งที่เห็นให้ฟัง สักพัก ได้ยินเสียงทีวีเปลี่ยนช่องไปมา เพื่อนผมอีกสามก็เดินไปแง้มดูที่ริมผ้าม่าน ว่าผู้ชายคนนั้นหายไปยัง แต่หนักกว่านั้น ผู้ชายคนนั้นมานั่งหันหลังอยู่ตรงเคาน์เตอร์ในห้อง คราวนี้เพื่อนๆผมกระโดดขึ้นเตียง มานั่งเบียดผมกันหมด เรามองหน้ากัน ไม่พูดอะไรอยู่อย่างนั้นเป็นสิบนาที จู่ๆตู้เสื้อผ้าก็สั่น แรงมาก สั่นเหมือนมีตัวอะไรอยู่ในตู้ พวกเพื่อนๆใช้ให้ผมไปเปิดตู้ดู เพราะผมเป็นคนตัวใหญ่สุดในกลุ่ม พอผมกลั้นใจเดินไปเปิดตู้ กลับไม่มีอะไรอยู่ในตู้เลย คราวนี้พวกผมรีบหยิบของ แล้ววิ่งมาที่ลิฟต์ เพื่อนผมนึกขึ้นได้ว่าลืมของไว้ แต่ก็ไม่กล้ากลับไปเอา เลยทิ้งของไว้เลย ตอนที่วิ่งกันออกมา ก็ไม่เห็นผู้ชายคนนั้นในห้องแล้ว ระหว่างที่พวกผมกำลังรอลิฟต์อยู่ เพื่อนที่อยู่ชั้นเดียวกัน ก็วิ่งหน้าตาตื่นมาที่ลิฟต์เหมือนกัน พอถามว่าเจออะไร มันก็บอกว่าเจอผีผู้หญิงกับเด็กอยู่ในห้องเลย อยู่ไม่ได้ต้องรีบออกมา พอลิฟต์มา พวกผมก็ลงมา แต่พอถึงชั้นเจ็ดลิฟต์ก็เปิดเหมือนเดิมอีก ผ่านไปหลายนาที ลิฟต์ก็ลงต่อไป พอถึงล็อบบี้ชั้นล่าง กลับไม่มีพนักงานโรงแรมเลยสักคน แต่กลับเจอพวกนักเรียนเราอยู่เต็มไปหมด พอถามก็บอกว่าเจอผีกัน อยู่ไม่ได้เลย มีเพื่อนสองคนที่ได้ไปอยู่ชั้นบนสุด เจอหนักสุด คือหนึ่งในสองคนนั้น เล่าให้ฟังว่าเจอผู้ชายหัวขาดยืนอยู่ที่ระเบียง เพื่อนคนที่เจอนี่พูดไม่รู้เรื่องได้แต่นั่งกอดเขาอยู่บนโซฟาล็อบบี้ ส่วนพวกอาจารย์สี่คนที่ได้พักชั้นเจ็ด ก็เดินออกมาจากประตูหนีไฟกัน สรุปคืนนั้น ทุกคนนอนรวมกันข้างล่างที่ล็อบบี้ อยู่กันอย่างทุลักทุเลเลยครับ พอเช้ามา รถทัวร์ก็มารับ อาจารย์รีบบอกให้ไปขึ้นรถทันที พอรถขับออกจากโรงแรม สิ่งที่ผมเห็นคือ โรงแรมนี้ตอนกลางวัน มันดูเก่า และดูรกร้างมาก ผิดกับตอนกลางคืนที่มาเลยครับ สุดท้ายอาจารย์เล่าให้ฟังบนรถว่า เมื่อคืนถูกผีหลอกเหมือนกันครับ เจอผีผู้หญิงต่างชาติในห้อง เดินไปเดินมา เหมือนเขาไม่เห็นเรา ก็เลยจะรีบหนีลงมาเหมือนกัน แต่พอกดลิฟต์ ลิฟต์มันก็ผ่านชั้นเจ็ดไปเฉยๆทุกครั้ง เลยต้องวิ่งลงบันไดกันมา สุดท้ายก็ยังไม่มีใครรู้ว่าที่โรงแรมแห่งนี้ เมื่อก่อนเคยเกิดอะไรขึ้น ถึงได้มีผีวิญญาณหลอกหลอนมากมายขนาดนี้